Okay, let's go.
ถามแม่ก่อนไหม
พูดถึงงานวันนี้เลยค่ะ
ค่ะก็เออเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ OWNDAYS กับ Frozen ค่ะก็ เป็นแฟน Frozen อยู่แล้วค่ะ จากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนะคะแต่ว่ารู้สึกแม่อาจจะแม่อาจจะอินกว่าเพราะว่า เนาะเราก็เออเราเป็นแฟนใช่ค่ะ
อ่ะอย่างอย่างคอลเลคชันนี้แม่ชมชอบไหน
เอ่ออย่างรุ่นที่ชมใส่เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น Snow Queen นะคะแล้วก็ของของเด็กๆเองจริงๆก็น่ารักค่ะก็เบานะคะเด็กแบบไม่รำคาญไม่กดดันอะไรเงี้ยแล้วก็มีกิมมิคน่ารักน่ารักมีสีสันอะไรเงี้ยเขาใส่แล้วก็น่ารักดีส่วนของคุณแม่ก็แบบมันจะมี detail ที่เป็นแบบ Swarovski แล้วก็มี snowflake อะไรเงี้ยค่ะคือมันไม่มากรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นกิมมิคแต่มันไม่ได้แบบมันไม่ได้มากจนเกินไปจนเรารู้สึกว่าเอ้ยมันสวมใส่ทุกวันไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นกิมมิคเล็กๆที่อยู่ตรงขาแว่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนดีไซน์ก็แบบมันก็เข้ากับรูปหน้าคนเอเชียอยู่แล้วค่ะ
ปกติก็คือใส่แว่นอยู่แล้ว
ใส่อยู่แล้วค่ะก็เอ่อทั้งแว่นกันแดดแล้วก็ ตอนนี้เริ่มมีสายตาละ ค่ะก็แต่ว่าก็จะบางทีต่อให้ไม่ได้ตอนนี้เริ่มมีแบบ เหมือนกลางวันอะไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้อะไรแต่ก็จะชอบใส่พวกแว่นตัดแสงเลนส์ที่มันแบบตัดแสงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเล่นมือถือหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า เออเวลาใส่แว่นที่แบบว่าดูเป็นแว่นใสก็แบบเหมือนได้ character อีกแบบไปเหมือนกันเออช่วงนี้ก็จะใส่บ่อย
อย่างเอ่ออย่างของแม่นี่ตอบโจทย์คน
ช่วงคงเป็นเรื่องของคุณภาพอะนะคะก็เป็นเอ่อส่วนตัวเป็นคน ค่อนข้างเล่นชอบแว่นซื้อแว่นเยอะ เรียกว่า เหมือนเล่นแว่นแหละอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเป็นแบบว่าสายญี่ปุ่นหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องของคุณภาพอะไรเงี้ยค่ะวัสดุคือแว่นแว่นดีแว่นคุณภาพดีแต่แว่นคุณภาพไม่ดีแค่สัมผัสอะไรเงี้ยมันก็จะรู้แล้วพวกแบบ ความแบบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็น้ำหนักอะไรเงี้ยความรู้สึกเวลาที่ใส่ มันต่างกันก็ลองมาสัมผัสดูได้
คอลเลคชันนี้ก็คือของเด็กด้วยใช่ไหม
ที่ร้าน ใช่ค่ะใช่
อย่างน้องเกลก็ มีหลายรุ่นแล้ว
เอ่อ น้องเกลมีกี่รุ่นวันนี้เลือกไปสองสีค่ะวันนี้เลือกไปสองสีก็จะเป็นสีฟ้าล้วนแล้วก็สีเนี้ยค่ะที่เป็นสีแอนนาเนาะก็จะเป็นม่วงเขียว
แต่น้องเกลนี่คือใส่แว่นครั้งแรกเลย
จริงๆก็เคยมีบ้างแบบด้วยงานอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ อ๋อขอโทษค่ะเขายังไม่ได้ยังไม่ได้มีเรื่องสายตาอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ใส่เป็นแฟชั่นแล้วก็มีบางทีก็ใส่แว่นกันแดดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไง แต่อยากให้คุณชมฝากค่ะคอลเลคชันนี้นะคะ
ค่ะก็ฝากคอลเลกชันนะคะสำหรับเอ่อ OWNDAYS เอ่อกับ Frozen เนี่ยนะคะชมว่าก็ออกมาในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงแบบบรรยากาศแบบปีใหม่พอดีเลย ก็ vibe มันแบบกำลังได้เลยก็ถึงแม้ว่าประเทศไทยเราจะยังไม่มีหิมะนะ <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าถ้าใครที่แบบว่าก่อนปีใหม่อยากจะมีของขวัญอะไรเงี้ยให้ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะอยากได้สินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ก็ก็แวะเวียนมาดูกันได้ หรือว่าจะซื้อให้กับเป็นของขวัญให้กับคนอื่นก็ได้ ก็คอลเลกชันก็น่ารักค่ะ
ที่ได้รับรางวัลแฟชั่นไอคอนมา
ค่ะ
งานวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็น่ารักค่ะงานน่ารักอบอุ่นค่ะแล้วก็ก็มีเอ่อเรียกว่าคุณผู้หญิงแบบหลากหลายวงการเลยอะค่ะ ที่ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่ได้ได้ขึ้นเวทีร่วมกันค่ะ
แล้วไฮไลท์ก็จะมีครอบครัวไปร่วมแสดงความยินดี
ใช่พอดีทางผู้จัดงานเขาก็บอกว่าเอออยากให้แบบบรรยากาศในงานมันน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอบอุ่นเป็นกันเองค่ะก็ก็เลยให้ลูกๆขึ้นไปเชิญมา
แล้วที่นี่เหมือนเราน้องเกลย่างซี
ใช่ คือสำหรับเขาก็คือขึ้นเวทีก็คือขึ้นเวทีเลยอ่ะเขาก็จะยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าว่ามาทำอะไรอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออมาเชิญรางวัลให้คุณแม่เขาก็จะเข้าใจว่ามาจับฉลาก ไม่รู้เข้าใจว่าจับฉลากได้ยังไงอะไรเงี้ย
คือด้วยความที่แบบแม่ชมก็เป็นคนชอบเป็นแล้วก็แบบเราก็ได้แบบรางวัลแฟชั่นไอคอนเลยความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เออก็ก็ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะเอ่อยินดีค่ะที่ก็ที่ทาง Harper's Bazaar ให้เกียรติแล้วก็มองเห็นถึงถึงสิ่งที่เรารักตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่เราแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเราให้ energy เราให้พลังงานเรากับกับสิ่งนี้มาตลอดเลยอะจริงๆก็คือเหมือนอย่างที่พูดไปบนเวทีเราไม่ได้เป็นคนที่เอ้ยเรารู้สึกว่าเราเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคุณวุฒิหรือว่ามีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเพียงแต่ว่าคือรางวัลมันเหมือนมันเป็นสิ่งที่มันมันบ่งบอกว่า สิ่งที่มันเป็น passion เป็นความชอบเป็นอะไรเงี้ยของเราอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ ยังไม่ถึงมันเรื่องเสียง
มันมันสามารถส่งต่อพลังงานอะไรบางอย่าง แล้วก็มันก็พาชีวิตเราเนี่ยไปไปถึงไหนต่อไหน เพราะว่าสำหรับชมก็คือถึงแม้ว่าเส้นทางเรามันเป็นนักแสดงเนาะแต่ว่าด้วยความชอบในในแฟชั่นในศิลปะตรงเนี้ยมันพาเราไปที่ต่างๆ มันเปิดประตูอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็สร้างโอกาสให้กับชีวิตมากมายเพราะฉะนั้นก็ชมคิดว่ารางวัลนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ตอกย้ำว่าเออถ้าเราชอบอะไรเรารักอะไรจริงๆ แล้วเราก็เออไม่ไม่ทิ้งมันนะมันก็จะพาเราไปไปสู่อะไรที่เราไม่คาดคิดได้เหมือนกันพาพาชีวิตพาโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิต
แต่ตอนนี้พี่ชมมีการ
เออ คือพอเราอายุประมาณหนึ่งอะเนาะมันก็จะมีบางอย่างที่เราแบบเออเราเคยทำมาแล้วสมัยเราเด็กๆเลยที่มันแบบว่าเอ้ยมัน extreme มากๆมันอะไรมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็แต่ว่าด้วยแก่นด้วยอะไรข้างในมันก็ยังชอบอะไรที่มันมีความ ขบขันมี พูดยังไงเดีย มีความสนุก ถึงแม้ว่าด้วยอายุอะไรเงี้ยที่มันจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นถ้ามันมีมันมีโอกาสอะไรบางอย่างที่เราได้รู้สึกว่าเราได้ได้แสดงออกได้ represent ถึง energy อะไรบางอย่างในตัวเราอะไรเงี้ยเราก็จะแสดงออกไม่ว่าจะเป็นเป็น fashion week หรือว่าถ้ามีโอกาสได้ไปงานต่างๆ งานพรมแดงหรือว่างานอะไรใดๆก็ตามเนี่ย ก็จะใช้โอกาสในการเฮ้ยเล่าเรื่อง ตัวเรา แต่ว่าถ้าในชีวิตประจำวัน ของบทบาทความเป็นแม่ความเป็นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีเปลี่ยนไปบ้างเพื่อความคล่องตัวแล้วก็ความแบบ
ลองเคี้ยวกิน
realistic ในชีวิต
ลองเคี้ยวด้วย
เออ ชมว่าเด็กอาจจะยังไม่ได้เข้าใจหรอกว่าแฟชั่นหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะเริ่มมองเห็นแล้วว่าอ๋อแต่ละคนเขามีสิ่งที่เขาชอบมีสไตล์มีวิธีเหมือนแต่ละคนก็จะมีอะไรที่เขาอยากใส่ที่แบบที่เขาคิดว่าอันเนี้ยเป็นตัวเขาเนี่ยแตกต่างกันไป อย่างพี่สายวิภาแปดขวบแล้วก็เริ่มค่อนข้างชัดเจน ส่วนคนนี้ก็ยังแบบ ยังหลากหลายยังหลากหลายด้วยความที่มีพี่ชายด้วยบางทีก็ชอบอะไรแบบผู้ชาย แต่ว่าเห็นแม่ด้วยใส่กระโปรงก็จะเป็นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังชมว่าก็ยัง เขาก็ยังหาของเขาอยู่แหละแต่มันชมว่าเชื่อว่ามันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
อย่างอย่างเวลาไปเที่ยวไปงานอย่างเงี้ยค่ะอันนี้น้องๆเป็นคนเลือกเอง
อ๋อไม่ไม่ยังยังใช่ค่ะก็จะคุณแม่ก็ทำงานร่วมกับสไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เอ่อเลือก แต่เราก็จะ เราก็จะคิดว่าเอออะไรที่น่ารักกับเขาของเขา
เดี๋ยวยืนยืน มีที่นี่ทำเรียนสัมภาษณ์เพิ่มเติมไหมคะ
มันกินได้เหรอคะน้อง
ได้อะแม่ เกียวแกหยิบไปนั่งถุงเลยเอาไปแม่นั่งถุงเลย เอาไปแม่ไป
โอเค
รอเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เบบีสวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีพี่ๆก่อนค่ะ วันนี้น้องไปโรงเรียนหรือเปล่าคะ
มันไม่เปรี้ยวเลย
เอาไม่เปรี้ยว
สีเขียวไม่เปรี้ยว
สีเขียวไม่เปรี้ยวเหรอคะโอเคค่ะ
เดี๋ยวไปกินที่อื่น
โอเคโอเคไม่เปรี้ยว
สีแม่กินสีเขียว
ใช่ แบ่งพี่ไหม
แต่สีอื่นๆแบบเปรี้ยว
แบ่งพี่พี่ไหมคะแบ่งพี่พี่ไหมคะ
เห็นไหม
ไม่แบ่งโอเค
เดี๋ยวไปนะ